สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรกุลครับ ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ติดตามเลยครับ กับการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้า ความร้อนจะพุ่งต่อเนื่องแค่ไหน หมอกควันไฟจะวิกฤตอีกหรือเปล่า และการเตือนพายุฤดูร้อนนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าวสามครับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศไทยที่ต้องให้ความสำคัญจากนี้ก็คือการเกิดพายุฤดูร้อนในประเทศไทยตอนบนตั้งแต่บ่ายวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่าเรามีความร้อนสะสมอยู่มากจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว แอล เข้ามาปกคลุมอยู่หลายวันนะครับขณะที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนก็เดินทางมาจอที่จีนตอนใต้เตรียมเข้าปะทะกับอากาศร้อนในประเทศไทยตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วก็อย่างที่ผมปูพื้นให้คุณผู้ชมทราบมาก่อนหน้านี้นะครับว่าร้อนปะทะเย็นในประเทศไทยจะเกิดลักษณะอากาศปั่นป่วนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยรอบนี้ความแตกต่างระหว่างอากาศร้อนจัดกับอากาศเย็นจะมีมากกว่าทุกครั้งเพราะพรุ่งนี้ยังจะมีเรื่องของความเย็นมาเสริมจากคลื่นกระแสลมตะวันตกเข้ามาในภาคเหนือด้วยนะครับจึงเป็นที่มาการประกาศเตือนพายุฤดูร้อนในประเทศไทยตอนบนของกรมอุตุนิยมวิทยา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ขณะเดียวกันอากาศก็จะแปรปรวนอุณหภูมิลดลงแรง หกถึงแปด องศาด้วยนะครับความเสี่ยงพายุฤดูร้อนในประเทศไทยตอนบนนั้นจะเริ่มตั้งแต่บ่ายวันพรุ่งนี้ในเกณฑ์ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขณะที่อานิสงส์ความร้อนที่ลดลงจะเกิดขึ้นได้ทันทีหลังมีฝนและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นครับทำให้ช่วงปลายสัปดาห์หน้าเหนืออีสานจากที่เคยร้อนถึงร้อนจัดทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสจะลดลงร้อนสุดแค่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาภาคกลางภาคตะวันออกจะเหลือแค่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศากรุงเทพและปริมณฑลนั้นจะร้อนเหลือแค่ร้อนสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาครับสำหรับภาคใต้สัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งแต่ไม่ใช่ฝนรุนแรงนะครับร้อนสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาคลื่นลมสงบฝั่งอ่าวไทยระวังนะครับฝนในทะเลคลื่นจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับสรุปพยากรณ์ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เตือนอีกครั้งนะครับหลังฟ้าฝนคะนองนะครับอากาศจะเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิลดลงจะไม่สบายกันได้ครับเมื่อฝนจะมาจึงขอให้คุณผู้ชมเก็บเกี่ยวผลผลิตที่แก่ดีแล้วนะครับอย่าตากกลางแจ้งจะเสียหายระวังนะครับน้ำฝนที่ไหลบนพื้นดินไม่สะอาดครับอย่าปล่อยให้ไหลลงบ่อสัตว์น้ำจะตายได้และระวังน้ำในบ่อปลาแยกชั้นเพราะว่าน้ำฝนนะครับปลาจะขาดออกซิเจนน็อกน้ำตายได้ครับสำหรับการเตือนพายุฤดูร้อน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมให้ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและลูกเห็บนะครับที่อาจทำความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินสำหรับข่าวดีนะครับพายุฤดูร้อนช่วยลดหมอกควันไฟภาคเหนือสัปดาห์หน้าไม่เห็นค่าฝุ่นสูงเกิน สามร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแน่นะครับขณะที่ถ้าเกิน สองร้อย คาดว่ายังมีที่แม่ฮ่องสอนและเชียงรายครับ สัปดาห์นี้นะครับมลพิษหมอกควันไฟภาคเหนือตอนบนแรงสุดครั้งแรกของปีมาดูการรวบรวมภาพหมอกควันไฟในมุมที่สวยงามผ่านมุมมอง Weather เอ็ม วี TV 360 องศาครับ ช่วงต่อไปน้องนัชชาจะแนะนำคุณผู้ชมประหยัดไฟฟ้านะครับส่วนผมลาไปก่อนสวัสดีครับ